สวัสดีครับ ครับขอบคุณสมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ก็มาตามผลออกกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่เนาะกับแนวทางฮานอยนะครับวันนี้ก็มีใครโชคดีบ้างเนาะวันนี้ฮานอย ครับมาดูฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษผลออก 375 83นะครับก็ใครนำ3ไปวิ่งไปรูดนะครับก็ถือว่าเข้าเนาะ ก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยเลขวิ่งนะครับ ส่วนรูดเข้าที่ ด้านล่างเนาะนะครับ ผมก็ คิดผิด <laughs> จับ30นะครับความจริงเลขตัวแทนเขานะครับถ้า3กับ0มาด้วยกันต้องใช้8นะครับ ตัวแทน3ก็คือเลข8ตัวแทน0ก็คือเลข8นะครับตัวเดียวกัน3กับ0เนี่ยนะครับก็แทนตัวแทนกันเลยนะครับมี380เนี่ยตัวเดียวกันนะครับกลุ่มเดียวกัน ก็เป็นตัวแทนกันนะครับ ก็อย่างน้อยก็เข้า3วิ่งรูดเนาะนะครับ ก็เจาะให้31 32 30ไม่มานะครับ ครับต่อที่ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติก็ เน้นถูกตัวเนาะแต่ว่าแยกกันมาไปตัวเข้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ใครนำ6ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้านะครับส่วนตัวที่ผมเจาะให้63นะมันแยกนะครับแต่ตัวที่เข้าตัวนี้นะ6006ครับสำหรับฮานอยปกตินะครับ เลข4ก็มีเนาะแต่ว่ามันไม่เข้านะครับเป็น24น่าจะ64 74ก็ได้นะ หนีไป2นะครับ3ตัวก็ผิดไปแต้มเดียวนะครับผิดเลข4ถ้ามี0เติมเข้าไป ชุดนี้นะครับมาด้วยกัน ถือว่า เข้าวิ่งโลดเนาะ6มันก็ตัวเจาะ6006นะครับ ต่อที่ VIP นะครับ VIP ผลออก076นะครับมาทั้ง2ตัวเลยนะครับสำหรับ VIP มาทั้ง7ทั้ง6ก็จับให้ถูกเนาะแต่ว่าผมไม่ได้จับ67ผมจับที่68 69 60 60มันก็เข้านะครับมันแยกกันมาแต่มันไม่เข้า8มันไปเข้า67เลขเด่นมาด้วยกันนะครับ ไปเข้าเลขเด่นมาด้วยกัน ก็ถือว่าเข้า6เข้า7เพียงรูดเนาะเข้าทั้ง2ตัวเสียดาย3ตัวนะครับถูกตำแหน่งเกือบทุกตัวนะครับ0เพียงแต่6กับ7เท่านั้นเองที่สลับตำแหน่งกัน เลขเด่นมาด้วยกันเนาะ แล้วก็มาดูแต้มรวมนะครับแต้มรวมวันนี้ใครนำไปวิ่งไปรูดฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดบ้างวันนี้ นะครับ วันนี้กาชาดเข้าที่37ล่างนะครับก็เข้า3วิ่งรูดนะครับ ส่วนฮานอยเฉพาะกิจนะครับเฉพาะกิจ เข้าที่60นะครับเข้า60ก็เข้า0วิ่งรูดนะครับส่วนตัวเจาะ ใครนำไปวินครับวินก็เข้า37 37กับ60นะครับ กาชาด37เฉพาะกิจ60กับวินเข้าหมดเลยนะครับ37 60เรามาดูฮานอยพิเศษนะครับก็มาดูแต้มรวมกันก่อนเนาะใครนำไปวิ่งไปรูดบ้างนะครับมีไหมครับพิเศษ3พิเศษเข้าเนาะนะครับเข้า3วิ่งรูดนะครับ ส่วนฮานอยปกติมีไหมครับ3กับ0ก็มาทั้ง2ตัวเลย ครับเข้า3วิ่ง0รูดนะครับ ส่วน VIP มีไหมครับ3กับ0เข้าเหมือนกันสลับกันอันนี้เข้า0วิ่ง3รูด ครับสลับกันอันนี้3วิ่ง0รูดอันนี้0รูด3วิ่ง สลับกันเนาะนะครับ ก็ถือว่าวันนี้แต้มรวมวิ่งรูดเข้าหมดนะครับทั้ง5น้อยเลยเนาะนะครับ กิจกาพิเศษปกวีนะครับแต้มรวมเข้าหมดเลยนะครับ3น้อย5น้อย ผมติดฮานอยพิเศษฮานอยปกติ ต่อที่ เลขเบิ้ลวันนี้เลขเบิ้ลไม่เข้าเนาะนะครับเลขเบิ้ลไม่เข้า4ก็เข้าเลยครับ4เข้ามา แล้วมันไปเข้าที่ปกติข้างล่างเนาะ24นะครับ เรามาดูชุดวินนะครับ กิจกาเข้าหมดเนาะชุดวินเรามาดูพิเศษ75กับ83มีไหมพิเศษไม่เข้านะครับมี7มี3ฮานอยปกติครับ60กับ24มี60นะครับ60ซ้ำอีกรอบหนึ่ง ส่วน3ตัวก็เข้าเนาะ เข้าตรงๆเลยวันนี้ <coughs> วันนี้ใครบิน3ตัวเข้าตรงๆเลยนะครับ306 ฮานอยปกตินะครับใครบินเข้าเต็มๆเลยนะครับ3ตัว3ตัวตรงด้วยเนาะ นะครับ เรามาดู VIP นะครับ VIP เข้าไหม VIP 7613 VIP เข้าทั้ง2ตัวทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับชุดวิน76กับ3113เนาะ นะครับส่วน3ตัวก็เข้าเหมือนกันนะครับแต่เข้าตัวกลับนะครับผิดตัวตำแหน่งเดียว6กับ7 0อยู่ถูกตำแหน่งแล้วเนาะ นะครับออก076ไล่กันเลย4ตัวเนี่ย เข้า2นอย ใครวิน3ตัวก็เข้านะครับแต่เข้าโต๊ดนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ปังมากเนาะสำหรับฮานอยนะครับ วิ่งลูดเข้าฮานอยนะครับเจาะเข้า1แล้วก็ตัว ฮานอยปกติสำคัญด้วยนะครับ ตัวที่ พากันเอาไปใช้กันเยอะนะครับสำหรับฮานอยปกติ ครับก็มาตามกันต่อเนาะวันนี้ใครโชคดีครับขอดีใจกับสมาชิก FC ทุกท่านด้วยเนาะนะครับ หลังจากเดินไม่ค่อยสะดวก มาหลายวันนะครับ ก็ถือว่าวันนี้3ตัวตรงๆก็ถือว่าได้คืนกันบ้างเนาะนะครับ <coughs> ครับต่อที่ วันที่20เนาะนะครับวันที่20เดือน7 2568ครับฮานอย มาดูฮานอยพิเศษ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9ก็คัดได้เหลืออยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูฮานอย พิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษ วันนี้ เลขเด่น เลขเด่นผมให้ที่3กับ4นะครับ ก็เน้นที่เลข3นะครับได้ตัวเดิมนะครับ30 31ก็32ส่วน3ตัว2ชุดนะครับ530กับ630ก็เน้นในตัวเดิมเลข3ใครชอบเลข4จับที่เลข4เนาะ ที่นี้คือ30ก็เป็น40 41 42นะครับ3ตัวตามนี้เลยครับ530มันจะเปลี่ยนจาก30เป็น31หรือเป็น32ก็ได้นะครับ ต่อที่ฮานอยปกติ ฮานอยปกติเลขเด่น ผมให้6กับ7นะครับได้ตัวเดิมอีกแล้วนะครับ6กับ7 6กับ7 VIP หรอกเนาะ เน้นที่เลข7นะครับ จับที่73 74 75 3ตัวนะครับผมจับไปที่3 6 7แล้วก็4 6 7ก็ระวังเลขเด่นมาด้วยกันนะครับส่วนท่านที่ ติดเลขเด่นไว้ด้วยกันนะครับเล่นเลขเบิ้ลก็เล่น6 6 7 7 3 3 4 4นะครับ ส่วนตัวนี้ผมจับสลับกันเนาะนะครับแยกนะครับ73แยก74แยกเอา6แทรกนะครับ งั้นตัวที่น่าลุ้นที่สุด ก็น่าจะเป็น74กับ75เนาะ ไม่แน่73 7 8 9นะครับ เน้นที่74ครับต่อที่ VIP นะครับเลขเด่น แนวทางวันนี้ติด 3 4 เยอะเนาะ แต่ผมเขียนมานี่มี 3 4 เยอะมาก ก็เน้นไปที่เลข 3 นะครับ จะเป็น 35 36 37 3 ตัวผมจับให้ที่ 735 แล้วก็ 835 นั่นตัวที่ผมเน้นก็คือ 35 นะครับ ก็ต่อที่แต้มรวม แต้มรวม 3 นอยนะครับใครจะนำไปวิ่งไปรูดนะครับฮานอยเฉพาะกิจหรือว่าฮานอยกาชาดด้วยก็ได้นะครับ หรือจะเอาชุดวินไปวินเอาก็ได้นะครับ วันนี้แต้มรวม 3 นอยนะครับ ผมเน้นให้ที่พิเศษปกติ VIP นะครับ ให้รูดที่ 7 0 แนวทางผมจะได้ 7 กับ 0 ให้ระวังเลข 8 นะครับ ใครจะนำไปใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับเลข 8 ครับส่วนที่ผมเน้นให้หลักๆก็คือ 7 กับ 0 ครับ ก็จับที่เลข 7 นะครับ เน้นที่เลข 7 ส่วนเลขเบิ้ล 77 00 88 กับ 77 00 88 นะครับ ชุดวินครับก็เอาเลขเด่นทั้งหมดรวมกันนะครับ พิเศษ 34 ปกติ 67 VIP 34 34 มีแล้วนะครับ ตัวนี้ 70 7 มีแล้ว ผมเติมเลข 0 กับเลข 8 เข้าไป ก็ได้ชุดวิน 6 ตัวนะครับ สามารถนำไปวินได้ทั้ง 3 น้อยเนาะพิเศษปกติ VIP นะครับ หรือว่าท่านจะเอาไปวินจิตกาด้วยก็ได้นะครับ ครับแนวทางก็มีแค่นี้เนาะนะครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับในวันที่ 20 เดือน 7 พ.ศ. 2568 นะครับหยิบจับตรงไหนไปใช้ ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ขอให้โชคดีมีโชคกันทุกท่านครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ